แฟนคลับและนักเสี่ยงโชคแห่ซื้อเลขอายุเลขฝาโลงของอดีตพระเอกชื่อดัง อุเทนบุญยง เสียชีวิต หวังให้โชคงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกหก อีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทย เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาบินบัญเชอฤทธิ์นักแสดงจิตอาสาได้ออกมาแจ้งข่าวการเสียชีวิตของอดีตพระเอกชื่อดัง อุเทนบุญยง หลังเกิดอาการช็อกหมดสติณบ้านสุขสุดท้ายโครงการบ้านพักคนชราอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี โดยมีบิน บรรลือฤทธิ์เป็นผู้ดูแลโครงการดังกล่าว สุดเศร้า อดีตพระเอกดังอุเทนบุญยงเสียชีวิตแล้วหลังเกิดอาการป่วยหนัก อุเทนบุญยงได้กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงจากโรคเส้นเลือดในสมองตีบตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคม ปี สองศูนย์สองห้าหกสี่ จนกระทั่งเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมหกสิบหก ในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีที่โรงพยาบาลลาดบัวหลวง ตำบลสามเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม หกสิบหก ได้มีการจัดพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมศพณศาลาบุพการีวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน ท่ามกลางบรรยากาศความโศกเศร้าของครอบครัว ญาติพี่น้องและเพื่อนพ้องมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย รวมเลขเด็ด อุเทนบุญยง เลขวันเกิดอุเทนบุญยง วันที่ สี่ กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า สองสี่ แปดเก้า เลขอายุอดีตพระเอกดัง เจ็ดสิบเจ็ด ปี เลขวันเสียชีวิต วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งสอง ศูนย์แปด สองห้า หกหก เลขฝาโลง สองร้อย